ตอนที่เจ็บหนักๆผมนอนเป็นผัก3เดือนเลยครับทุกวันที่ผมต้องออกกำลังกายทุกวันมันทำให้รู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้รู้สึก ดาว ส่วนตัวผมจริงๆก็คือ1สัปดาห์ออกทุกวันเลยครับหลักๆนะผมจะชอบการวิ่งการวิ่งก็จะเป็นการวิ่ง trail หลังๆมาก็จะเริ่มมีกีฬาพวก weight training มาผสมบ้างมีกีฬาที่ชอบก็คือมี Hyrox มี Spartan Race อะไรเงี้ยครับ ไม่เคยคิดเลยครับเรื่องการบาดเจ็บนี่คือห่างพอสมควรเลยครับเพราะว่าผมออกกำลังกายมาจริงๆเข้าสู่ปีที่ประมาณ13ปี ตลอด10ปีที่ผ่านมาไม่เคยเจ็บเลยไม่มีอาการเจ็บสักนิดเลยครับเล่นได้ทุกวันเลยจนวันหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บขึ้นมาผมเลยรู้สึกว่า มันใกล้ตัวเรามาก จริงๆอาการบาดเจ็บของผมมันมีสัญญาณมาก่อนตั้งแต่วันที่ไปวิ่งดอยอินทนนท์รู้สึกปวดบริเวณหลังล่างผ่านมาอีกประมาณสักปีอาการนั้นมันก็มีอาการมาตลอดครับจนวันหนึ่งผมรู้สึกว่าผมออกกำลังกายมาแล้วผมใจร้อนที่อยากจะรีบยืดให้ไวเตะเข่าให้สูงบิดตัวแรงๆเนี่ยจนทำอย่างนั้นปุ๊บรู้สึกหลังมันคลายหลังมันปลดล็อกแต่พอมาอีกวันหนึ่งปรากฏว่าขยับตัวไม่ได้ ทีนี้ก็เริ่มก้มตัวเริ่มเจ็บเจ็บขนาดที่แค่นั่งค้างไว้เฉยๆครับจะมีอาการปวดบริเวณหลังล่าง ถ้าลุกเดินขึ้นไปปุ๊บปวดบริเวณกล้ามเนื้อน่องขา ลามไปถึงปลายเท้าจะมีอาการชาเข้ามาครับรู้สึกไม่โอเคกับตัวเองมากๆรู้สึกตัวเองอ่อนแอรู้สึก เราจะกลับไปวิ่งได้อีกหรือเปล่านั่งดูรูปเก่าๆแล้วบางทีก็แอบเศร้าในใจว่าจะกลับไปวิ่งได้หรือเปล่าเนี่ยครับ
ตอนนั้นปัญหาเนี่ยที่วินิจฉัยกันออกมาเนี่ยมันจะมีส่วนของหมอนกระดูก ปลิ้นแล้วก็เบียดเส้นประสาทอันนี้ทำ MRI มาแล้วเจอว่ามีจริงๆแล้วก็มีอ่อนแรงของกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วด้วยเราก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมีแน่ๆในส่วนของหมอนกระดูกเบียดเส้นประสาทกับส่วนที่2ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อมันอาจจะรัดตัวมากขึ้นนะคะให้มันเป็น trigger point ทำให้ Benz เนี่ยมีอาการปวดร้าวไปทั้งหลังสะโพกแล้วก็ร้าวลงขา
ที่หมอเมย์จะทำการเช็คกล้ามเนื้อก่อนครับว่ามีอาการอ่อนล้าตรงไหนสู้แรงแกได้หรือเปล่าซึ่งทำให้พบว่าบางจุดมีอาการ กล้ามเนื้อล้าไปเลยวันแรกครับถ้าจำไม่ผิดเข้าไป shock wave ก่อน ถ้าแก้โดย shock wave ไม่ได้แล้วแล้วค่อยมาลงเข็มกันผมว่าทุกครั้งที่ผมมาผมจะเหงื่อแตกตลอดเวลาเพราะมันค่อนข้างเจ็บปวดแต่หลังจากที่ทำผ่านไปประมาณวันสองวัน มันฟื้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับกล้ามเนื้อเราสามารถกลับมาเป็นปกติได้ไวมากๆครับ
แผนการรักษาของ Benz ค่ะจริงๆหลักๆคือต้องให้เขาพักการออกกำลังกายแบบวิ่งเวทหนักให้พักตรงนั้นแล้วก็ keep cardio fitness ด้วยวิธีการอื่นอย่างเช่นว่ายน้ำอะไรที่มันไม่กระแทกนะคะลด load ตรงนั้นลงส่วนของกล้ามเนื้อในการรักษานั้นอ่ะอันนี้จะใช้การทำกายภาพบำบัดร่วมกับการรักษาด้วยการใช้เข็มปลดล็อกจุดเกร็งของกล้ามเนื้อคือแก้ทั้งหมดแล้วก็ไล่แก้ไปตรงบริเวณจุดที่เป็นปัญหาทั้งหมดแล้วก็โปรแกรมการออกกำลังกายก็คุยกับน้องหมดเลยปรับใหม่หมดเลยขอแบบเล่นอาจจะเป็นแค่ upper body สปาร์ตันที่เราจะต้องซ้อมอันเนี้ยขอความร่วมมือเลยนะบอกว่าต้องหยุดต้องงดอะไรพวกที่มันกระแทกกระแทกหมดแล้วก็ใช้หลังเยอะๆค่ะหลักก็จะให้พักเป็นหลัก
ช่วงที่หมอบอกห้ามออกกำลังกายในหัวก็คือ <laughs> ท่าไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องกับส่วนนั้นน่าจะออกได้นะ คือพยายามดื้อกับตัวเองตลอดเวลาเพราะว่าเนื่องจากเป็นคนที่แบบชอบการออกกำลังกายมากๆแต่ก็ ยังถือว่าเชื่อฟังคุณหมออยู่ภายในช่วงเดือนแรกๆก็คือไม่ออกก็คือไม่ออกเลย ประมาณ6เดือนครับมันจะเริ่มจากการค่อยๆกลับไปวิ่งในระยะสั้นๆอย่างเช่น5กิโลปรากฏว่ายังมีอาการเจ็บหลังจากวิ่งเสร็จ ก็ปรึกษาพี่หมอเมย์ต่อแกก็ให้พักเพิ่มอีกประมาณอีก2วีคค่อยๆกลับไปลองวิ่งดูใหม่ค่อยๆเช็คเป็นระยะเป็นระยะไป
ของ Benz ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 เดือนช่วงแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการปรับโปรแกรมสร้างความแข็งแรงแล้วก็ maintain พอมันเคลียร์ตัวความตึงตัวของกล้ามเนื้อลงไปแล้วเนี่ยอาการปวดที่มีมันลดลงเรื่อยๆหลังจากนั้นถึงค่อยให้กลับมาใส่โปรแกรมของการสร้างความแข็งแรงกลับเข้ามาโดยเฉพาะแกนกลางลำตัวซึ่งจริงๆแล้วว่าน้องแกนกลางลำตัวดีอยู่แล้วจะบอกว่า ถ้าไม่ใช่ Benz ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะอาการหนักกว่านี้แต่ว่าเนื่องจากน้องแข็งแรงอยู่แล้วนั้นการที่จะกลับมาสร้างแกนกลางก็ง่ายขึ้น
มันมีความรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นทันทีครับรู้สึกว่าเราจะสามารถกลับไปวิ่งกับเพื่อนๆได้อีกครั้งหนึ่งครับจากที่เราหายไปเลย
ณตอนนี้น้องมีอาการแค่เพียงตึงกล้ามเนื้อบางครั้งที่ใช้งานกล้ามเนื้อค่อนข้างหนักเท่านั้นเองแต่ว่าเท่าที่เห็นติดตาม workout ตอนนี้คือเหมือนจะใช้งานแบบเต็มที่ปกตินะเดี๋ยวต้องลองถามดูว่าตอนนี้คือ 100% หรือว่าเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
สำหรับผมมันไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างรุนแรงสำหรับนักกีฬาคนหนึ่งเลย สิ่งที่ทำได้ของผมก็คือ ให้กำลังใจตัวเองนะครับสร้างกำลังใจตัวเองแน่นอนมันไม่เหมือนเดิมเลือกที่จะสนุกกับทุกวันพยายาม challenge ตัวเองว่าวันนี้ทำได้เท่าไหร่แล้วพรุ่งนี้ก็แค่ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆ สอนให้เรารู้จักกับตัวเองมากขึ้นครับรู้จักว่า limit ของเราอายุที่มากขึ้นกล้ามเนื้อต่างๆที่มันจะลดลงตามอายุเนี่ยครับ เราต้องมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่าฝืนตัวเองในสิ่งที่มันมากเกินไปควรรู้ limit ของตัวเองครับแล้วก็ควรเชื่อฟังหมอและยืดให้เยอะๆครับ